กลุ่มละสองคนนะประจำจุดเลย
มีใครไปรถบ้างไหม
ไม่ถมเหมืองแล้วเหรอ
ไม่ใช่ตรงนั้น
เอาพี่เอามาคันนึงนีออนก็ได้
มีใครรถบ้างปะไม่ก็ไปนั่งสีได้ปะ
ไปครับผมไปครับผมหรือจะนั่งสี่อ่ะ
นั่งสี่
ถ้าสี่
นั่งสี่
รถ
ก็เกม
ช้า
มันจะยวบรถมันจะยวบเลยนะ
มัน
หน้ารถพี่ไป
โอเค พี่อาด้ามาครับผม
เอาแล้วจีหมากไปกับใคร
ลุงแสนเนี่ย
ใครยังไม่กดกาชามั่งรถอ่ะ R32 อ่ะ
ไปไหนกันนะ ไปไหนกันต่อครับ
นะวิ่งงานดำจิมมี
โลแป๊บ
R32 ไหม
ครับผมมีอยู่7 วันนะยังไม่ได้เปิดเลย
เปิดเลย
กดเลย
ไอ้เฮียกูลืมว่ะแล้วกันนะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า
เนี่ยต้า
แป๊บนึง
เทคนิคเลยนะคันเนี้ยเวลาเลี้ยวไม่ต้องใส่คันเร่งแล้วมันจะเลี้ยวลึกมาก ถ้าใส่คันเร่งปุ๊บล้อมันจะปัดเพราะอัตราเร่งมันสูง ลอง จริงดิ
ฮะ มีใครประจำจุดยัง
ไม่เพิ่ง
ได้รถยังอ่ะ
กูชี้แซลมอนพร้อมแล้ว
พี่
เอายังพร้อมยัง
ล่ะพร้อมยัง
พร้อม standby แล้ว
อ่ะ1 2 3จบ ลุงแสนแกไปไหนวะ แกไม่เข้าวออ่ะ
โอ้โห
รอเลยวันนี้ พี่เดินได้ไงเนี่ย
ปกติพี่เข้าอยู่แล้วนี่
หาเราอะ
ไอด้าเนี่ย สองคันเลยหรือเปล่าเสียง
น่าจะ
เฮ้ยตำรวจโผล่มาม่อนโจกต่อไหมหรือจะหนีเก็บก่อน
มาผมคันหนึ่ง
เก็บได้เก็บ เก็บได้เก็บเลย
โผล่ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นรถก่อน อืม
เอ้าไอ้เหี้ย
เสียเวลาเข้าไปอีก เออเอา
เหี้ยแล้วมึงเคยข้างมึงไม่นั่งตัวคนขับ
ไอ้มอนแล้วจอดรถดับเครื่องทำไมวะ
กูไม่ได้มึงไปกูกดดับเครื่องเองได้ที่ไหนอะ เดี๋ยวมันไม่มีเสียงหวอไม่ใช่หรอมันไม่จกต่อวะ
แน่ใจนะ
เออจกไปเลย นี่เล่นขวานู่น ชั้นสองอ่ะมันมีสองกอง
ก็เดี๋ยวเอามาให้กูทีทั้งหมดอ่ะแล้วก็ขับรถหนีไปคนเดียว หนึ่งสองสามไป
กูกดจกแล้ว
ดีมาก
จกยังเนี่ย กดจกไปยัง ถ้ามันมีเสียงหวอมาเดี๋ยวกูขับหนีเองแล้วมึงก็ของไปแต่ถ้าไม่มีเสียงหวอมาค่อยเก็บ
อันบนมีปะ
หมดไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
เสียงหวอแม่งผ่านเราไปเมื่อกี้เองมอน
แกงว่ะพี่
มาสองคันมาสองคัน
ดีหมดเลยไอ้เหี้ยกูไม่ชอบรถตูดยาวๆแม่ง ก็เดี๋ยวเราไปเก็บรถมึงก่อน มา
คลิปในรถเลย
จิมอยู่ไหนอะจิม
คือผมสองคันนะ
โดนเหรอ โดนจับแล้ว
จบไปไหนต่อเนี่ย
มีรถว่างมา standby รอรับไหม
ตรงไหนอะ
เตรียมมารับแล้ว
มันพลิกเองไม่ได้อะไรยาก
ต้าโดนจับเหรอ
ยังพี่แต่ใกล้อยู่
สามล้อละ
ครับ
อยู่ตรงไหนบอกมา
เออตอนนี้
ไม่ถึงว่ะ
จุดหน่อย
อะไรนะตอนนี้กำลังวนอยู่แถวโรงพยาบาลแล้วก็ตรงท่อน้ำอ่ะ
โอเค
ฝั่งข้างบนนะ
โรงพยาบาลเหรอ
ฝั่ง วนแถวโรงพยาบาลนี่แหละแถวโรงพยาบาลแถวอีโคอ่ะ
พี่ นีออนล้อแตกมันเลี้ยวไม่ได้เลย
ไม่ใช่โรงพยาบาลนั้นม่อนโรงพยาบาลที่นอนอ่ะ
ที่เราประชุมเมื่อวานอ่ะ
กำลังจะไปไหน
ที่เราประชุมเมื่อวานที่เราโดดสะพานกันเมื่อวานอ่ะ
โอเคม่อนเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
เออลุงจกปูนอยู่นะ
เลี้ยวขวา อ่ะตอนนี้อยู่ไหนมา
ชั้น ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างนะ
ไฮเวย์อ่ะ
นี่รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
จอดเลยจอดเลย
จะมารับผู้ต้องหานะ
ไป
เฮ้ยมันเทรดไม่ได้ มันเทรดไม่ได้ครับมันเทรดไม่ได้
ไม่เทไม่ได้เทไม่ได้อ่ะกูแจ้งไปนะจริง
ฮะ
ไม่ได้เหรอที่เนี่ย
อ้าว ที่ไม่ได้
เทไม่
มันต้อง
เหรอ
ได้อันนี้หกคน
หกครับตำรวจหกมันเทรดไม่ได้
เทไม่ได้
ใช่ครับวิ่งได้ไหมอ่ะ
ได้วิ่งได้ไม่ได้
ถือว่าไม่รู้ไม่เป็นไรยอมไหม เขตไม่ได้6 คนคืออะไร6เขตไม่ได้6 คนคืออะไรวะ
จริงมันต้องได้ดิ ไม่เคยเล่นเจอแล้วไม่ได้นะ
ไอ้เฮียอย่างงี้ช่วยตัวประกันไงวะ
รีบจบเลย โอ้มอนเอ้ยไม่หันหัวดีๆวะ จบเลย
6 คนแจ้งไปเนี่ยกูไม่เข้าใจความหมาย ตำรวจ6 คนแจ้งไปไม่หนีเพจไม่ได้เหรอ
ตำรวจไม่พอให้เล่นมั้ง ตำรวจไม่ถึงอ่ะเล่นไม่ได้ อะไรวะเนี่ยงง
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
ป้าตกปูนอยู่แบบลุงปูชิลูก ลุงลงจาก ไข่ UFK ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่หนูมาแล้ว
ห้ามจกปูนบริเวณนี้ กี่ปูนมา ไป reset กระดาษแล้วก็ซ่อมรถเลย
รถยังไม่พังเลย มันไม่ได้ชนอะไรดีเลย
แบบเพิ่งตื่นเลยปะปะ
ตอนเราอยู่สอนอลืมเลยพี่ ปกติมันต้องได้ดิเป็น story อ่ะ
ตำรวจไม่ถึงห้ามเล่นมั้ง เดี๋ยวไปคุยให้รู้เรื่องก่อน
ได้พี่
ลุงแสน
ไม่
ไอ้มันจกปูนอ่ะแล้วพอรถพังอ่ะผมไปช่วยแบบว่าลักพาตัวไอ้อะไรวะ รถมันพังแล้วเราไปช่วยเขาอ่ะตำรวจบอกช่วยไม่ได้
เทรดรถอ่ะ
ตำรวจบอกห้ามเปลี่ยนรถอ่ะ
ไง กำลังหนีอะเหรอ
ใช่เราไปช่วยผู้ต้องหาหนีอ่ะ
ได้ดิทำไมช่วยไม่ได้
เขาบอกไม่ได้โดนใบ
ก็มันบอกไม่ได้โดนใบ
ยกมือไปยังอ่ะ
ก็มันพูดว่าจะแจ้งใบก็เลยบอกอ้าวโอเคไม่ได้ก็ไม่ได้
ไม่แล้วเขาใส่กุญแจมือ
ยัง
ยัง
ใส่กุญแจมือยังไม่ใส่กุญแจมือทำไมจะไม่ได้
ถ้าเกิดโดนจับคู่ก็เป็นสมรู้ร่วมคิดไงอืม
ไม่มีแบบถ้าโดนใส่กุญแจมืออย่างเงี้ยมันยังพอสมเหตุสมผลไงถ้าจะแจ้งใบอะนะ
ไอมอนเดี๋ยวกูขับเอง
เพราะว่ามันไม่มีมือที่จะเปิดประตูอะ
ไม่จบต่อวะ
มาแล้ว
ถังไอ้ชิบหาย พุ่งตรงไปดิพุ่งตรงได้ไม่พุ่งแล้วก็รถเดี๋ยวมันรถมันก็ติด
อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ ลงไม่ลง
ไปจบได้ที่สองเนี่ยถ้ารถอยู่อย่างเงี้ย อ่ะรถจอดนี้นะแล้วมึงไปจกกับกูอีกสองกอง แล้วเราวิ่งออกมา น่ะไอ้เหี้ยรถบัสอีก นายชนให้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เก็บก่อนม่อนเอ้ย4 ลูกแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวกูจกเอง
อ๋อพี่ต้องมีตอนเรา6 คน
จบยัง
จกอยู่จกอยู่
ต้องมีหกช่วยงานได้
ในกฎเหรอ
มึงจกอีกกองนึงเมื่อกี้แน่ที่มึงไม่ได้จกอ่ะ
เรามาแล้วนะ
เสียงหวอมันอยู่ไกลหูฟังดีๆดิ ประตูรถล็อกมันอ่ะ
ล็อก
ไอ้แล้วกูจะไปเอายังไงแล้ว
เขาเขียนไว้ในกฎเหรอต้าที่ต้าบอก
ละอยู่ในกฎ ต้องตำรวจต้องตำรวจหกอ่ะถึงจะช่วยเพื่อนได้
มันระบุ
แล้ว เวลาเคสเดียวตำรวจถึงไล่สองคันได้อะถ้าเอาตำรวจหก
สามด้วย
ช่วยผู้ต้องหา
รถตื้อแล้ว
ไม่เลี้ยวกระหลาดกลางวะ
ซ่อมก่อน เปราะบางมากประเทศเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอก
ลุงจกกับใครอ่ะ ไข่ไหนอยู่ไหม มีกีตาร์กับเอด้าถือว่าไม่พ้นถูกปะโดนจับปะ น่าจะโดน
ไม่มาอีกเหรอ
โดนจับแล้วนี่
โอ้มีใครได้ยินเสียงในวอลไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
ก็ถามว่าไปอ่านอันไหนเนี่ย
ตำรวจ
เจริญพรช่างไม่อยู่อู่อีก มึงก็ขับ
กูจีไอดีอะไร
แบบไม่ให้ชนไม่ได้หรือไงวะ
15
เอารถให้ได้พี่
เราไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บก่อน
เบิกรถตอรอหน่อย
เพิ่มเองใช่ไหมผมเต็มเลยครับช่าง ครับผม
จนจะติดจนจะออกอยู่แล้วพี่ไอด้าเพิ่งติด
ครับผม
อ๋อช่างซ่อมรถให้ด้วยครับ
อ่านกฎอัน ไม่เจอมันไม่เจออันที่เขียนว่าแบบช่วยผู้ประกันอะเขียนแต่เจอที่ว่าห้ามบัมรถถ้าจะบัมรถหน่วยงานต้องใช้ตำรวจหก
ต่อเลยช่างมีอะไรกับเครื่องเอาเครื่องก่อนเลยเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบก่อนเลย เต็มช่างเต็ม
อันไหนเนี่ย
หัวม่วงเลย
เอาเลยช่าง เกียร์ก่อน
อันหน้าหนึ่งหน้าสองหรือหน้าสาม
เกียร์ด้วยช่างเกียร์ด้วย
เราเอาไปข้างนอกเลย
น่าจะมอไซค์ช่างแบ็กอะ
ช่างซ่อมหน่อยครับช่างครับด่วนหน่อยครับ
ขออนุญาตตรวจบัตรสายบินนะครับ
จากร้านเสื้อมาถึงตรงนี้อย่างรวดเร็ว
โอเค
ไปสอนอก่อน แนวนีออนก่อน
จังหวะเลี้ยวแม่งแปลกๆ
ผ่อนคันเร่งแล้วเลี้ยว เดี๋ยวก็จับจังหวะเอาในตัดไหม
ใช้ตำรวจหก แบบเล่น story ช่วยผู้ต้องหา
ตลอเบิกรถ
ธรรมดาตำรวจก็ไม่ควรไล่แบบ2 ต่อ 1หรือ3 ต่อ 1ป่ะ ก็เท่ากับเราไม่มีสิทธิ์หนีเลยอะถ้าจะจับอย่างเงี้ย
วิ่งหนีได้อย่างเดียวอะ
หนียังไงรถตำรวจแรงกว่ารถธรรมดาอีก
ไอ้กูชี้โพสต์ลง
เป็นไรจกปูน
สวัสดีครับ
เกี่ยวจกปูนไม่เกี่ยว
ใช่ไหม
เบิกรถหน่อยครับ อ้อนรถเราทะเบียนอะไรอ่ะ
อ้าวกูจะรู้ไหมทะเบียนรถมึงอะ
ไม่กับรถที่มึงขับอยู่ทะเบียนอะไร
ไม่เอา377ไง
เออจะได้รู้อีกค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ เจอกันตลาดนะครับ
ตลาดอะไรเจอกันหน้าคุกดิมัน จะได้ลงมาเอาเลย
งั้นเดี๋ยวไปเก็บปูนก่อน
เมื่อกี้เล่นอะไรนะ
พูดอะไรวะกูเล่นแม่งไง
เอาเลยเอาไง
เฮ้ยเกิน
เอาบีจีก่อนแล้วนะ มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
พูดอะไรวะ
พี่เบิกรถหน่อยเบิกรถหน่อย
เล่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้เล่นเลยอะ
ไอ้คูชิมึงเบิกมาตรงมึงมาตรงตลาดมึงมาตรงนี้ดิ
เราก็โดนจับ
มันออกตรงนี้แล้วมึงจะไปให้ตลาดกลางทำไมเรา
เสีย
ไอ้ต้ามันอยู่นี่
อุ้ย ไม่ใช่เสียคนนี้
อะไรพี่กุจิอยู่ไหนนะ
ไม่ใช่เอาปูนมาเก็บ
เสียคนนึง
อ๋อ
ไอพี่กุจิเบิกรถผมไปหน่อยที่สอนอ
เบิกแล้วมันเบิกแล้วเดี๋ยวมันรอเดี๋ยวมันให้เดี๋ยวมันขับมาหน้ากู
โอเคครับ
แล้วทำไมเอด้าไปดูไม่เท่ากันวะ
สลบได้ไงวะสงสัยโดนชนจาก
อย่าทะลึ่งเอาในตัสไปใส่นีออนนะแม่ง
ตอนหนีแล้วมั้ง
ใช้ไม่ได้นะบอกก่อน
ใช่แบบไปชนขอบตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเลือดมันลด
ว้าย รุ่นบ้าซอมบี้อ่ะ
อื้อหือ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ตาย สภาพนะ
ไปทิ้งรถไว้นั่นอ่ะมาเลยมาเลยเลยเราเสียเวลา
เอาในตัสไหม
ไม่ต้องอ่ะ
มีอยู่อันนึง เย็ดมั่นใจจัดอะเอาตรงเนี้ย
ก็แค่ตำรวจ ไม่มี
1 2 3
ไม่มี มึงมีเหรอ
เราถมเหมืองวันไหนเนี่ยคนนี้เหรอ
ไม่มีตำรวจค่อยถม
1 2 3
ข้างหลังกองนึงอะ
ยังไม่โหลดเลยปู่
เขตตำรวจมา
ไปแล้ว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 
เอาง่ายๆเมื่อก่อนมัน ประมาณ4 วิ200
ได้แล้วตรงนี้มันมีสามกองกองตรงไหนวะ
ถ้าไปทางถนนก็204แต่คือเมื่อก่อนมันรถแรง ถ้าแบบกาชา เลย ก็วิ่ง300ไปกาชาเมื่อก่อน
สู้ๆแซลมอนสู้
ที่นี่คือที่ไหนอะปู่
ตรงทางรถไฟ ไฟใต้ดิน
สองคันตามหลังชิด
รถไต่ไม่ได้ เฮ้ยตกข้างล่าง
ของนี้ก็หลุดเด อูเลยอูโมโม่
เขาพลาดอยู่เขาพลาดอยู่ความ
ห่างอยู่ห่างอยู่ หลุดไปหนึ่งคัน เหลือคันเดียว
อือหือ
แตกหมดเลยนี่ หลังซ้ายแตก หน้าซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวล้อซ้าย
เฮียนี่กูจามไงนี่
เอาตึกเลย
แตกแล้วพี่แตก
โอเคโอเค
ลง ลง
ไม่รู้ตอนนี้ตามได้คนเดียวแล้วอีกคนไม่วิ่งหามาแล้ว
โอ้ย
ได้คนเดียวอีกคนหนึ่งน่าแอบอยู่ในตึกปูนเลย
ยากพอควร
น่า
ไม่ขนาดจริงเลย
น่าจะแอบอยู่ในเนี่ยคนเสื้อขาวอ่ะ
ถ้าเป็นรถผมหมุน
เมื่อกี้เห็นวิ่งใต้ตึกปูนตึกเนี่ย ตึก
ผมขึ้นตึกเลย
โอเคผมว่าผู้ต้องหาทำคดีอ่ะ
รถแม่งคันยาว เขารู้สึกเหมือน แม่ง กูเกือบจะโถกดก้มทำไมก็ไม่เข้าใจ
โดนพี่เอด้าทิ้งแล้ว
เรารอดนะ
เอด้าไปกับนายกแล้ว
สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไม่รอดไม่เป็นไร
ลูกต่อไป
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ข้างในใครข้างในข้างในข้างใน
อยู่ปูนหนึ่งนะขอยึดนะครับ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
จะหลบหนี1,005 นาทีเนาะแล้วก็หลบหนีแล้วก็ปูนอีก505 นาทีนะครับ ทั้งหมด 1,510 นาทีนะครับขออนุญาตใส่บิลครับ
ครับ ครับ
เฮ้ยเจ้าภูเขา
ต้องออกมานะ เนี่ย
ตอบสามลูก4 ทุ่ม ลูกที่สามหรือเปล่า
แต่ทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กันพร้อมไหมอ่ะมันเห็นเขาบอก4 ทุ่มมันจะมี airdrop 3 ลูกกำลังคิดว่าเราอยากได้สักลูกสองลูกนะ